เอา ไอตัวเมื่อกี้น่ะโอ้ยเสียดายอ่ะ
มีคนติดคอ
คือแบบว่าไปยิงไอ จะไปโอ้ย จะไปยิงไอตัวนั้นน่ะ
โอ้ทำฝัน
ใครคือโยชิวะ จะไปยิงอีกตัวแม่งมาเลงตัวที่ล้มแล้วหนหวยได้วะ เอาก้มก้มเอาก้มต่ำก้มต่ำ ก้มต่ำหลังแอนนะเอา
ตามบายเลยครับไม่เอาครับ
ตัวนี้จะเอาตัวนี้ใครจะเอา
ขอเก็บ ตอนนี้ขอเก็บกระสุนก่อนตอนเมื่อกี้ไม่มีกระสุนยิงโธ่ชีวิต ฮะมันลอยไปข้างหน้าตัวข้างบนนน
นี่ไงแถวป่อง
ไม่รู้ครับไม่รู้เพราะว่าเก็บปืนอยู่ครับ ไม่สนใจแล้วครับเก็บปืนอย่างเดียวครับ
มันจะล้มแล้วของค่อยสิ พี่บอกว่าพี่จะมาเอามันต้องเป็นของพี่สิ มาคนเดียวเหรอหนู
พี่เปิ้ล
<laughs> ฮะ
ไอ้บิ๊กบอกผมไม่อยากละผมไม่อยากลาดพี่เอาเลย
<laughs> พี่ใช้ปืนชาร์จยิงมันตั้งไกลนะบิ๊กบิ๊กไม่สงสารพี่เลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องได้รถแล้วนะน้องได้รถแล้วนะ
เฮ้ยได้ไวจังทำไมออกรถไวจังบิ๊กหาตังเก่งจังเลยอะออกรถให้มอนแล้วเหรอ ไวจัง
น้ำพักน้ำแรงน้ำพักน้ำแรง
วัดซัน เฮ้ยอาร์มยังไงเราอะอาร์ม
พี่เปิ้ล พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
แอคหน่อยแอคหน่อย
เพื่อนแล้ว เพื่อนเอ็กด้วย อาร์มไปหารถแล้ว แกต้องทำหน้าที่แทนพี่แกแล้วล่ะ
พี่เปิ้ลไปไหมหนูพาไปหารถพี่เปิ้ล
ไม่ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง
ไปเดี๋ยวหนูกลับไปรับ
ไม่สิทำไมจะไม่ไปล่ะปฏิเสธได้ไงมันต้องไปอยู่แล้ว
เดี๋ยวหนูกลับไปรับนะคะ
โอเค
กำลังไปแล้ว
โอเคเลย
มาแล้วค่ะ
ยืนโบกแบบสวยๆ
สเตร
<laughs> เดี๋ยวถือปืนชาร์จก่อน
เอา
<laughs> เดี๋ยวแหกเหมือนรอบที่แล้วอีก
รถคันนี้มันแรง
มันแรงมันแรงไม่ค่อยจะรอแรง
มันต้องแถวแถวนู้นอ่ะมีรถแน่นอนพี่เปิ้ล
แล้วก็มีตีนด้วยใช่ไหม <laughs> มีแน่วงฟ้า
น้องพาไปหา
<laughs> ไปแถววงฟ้าเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะ
ปอดรถสปอร์ตพี่เปิ้ล
อะไรไหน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 
นี่
เออจริงสปอร์ตมันคือสปอร์ต
รถปอด นี่
มันต้องอย่างนี้
รถเรามาด้วยกันพี่เปิ้ลรุ่นเดียวกันคนละสีไปไปด้วยกันได้แล้ว
ไป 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 <laughs> แต่จะชนกันอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> จะชนอย่างนี้ไม่ได้
หาทางออกก่อนรั้วอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> หาทางออกไม่เจอ
บิ๊กคงหนหวยอ่ะเราขี่กันทุกตาเลยอ่ะ
เฮ้ยมีรถสปอร์ตอีกคันนึงอยู่นี่นะ
อุ้ยรถคันสีขาวก็มีว่ะโอ้ย พี่ว่าโอ้ย เออ เออ เออเอ้ารถถอยได้ว่ะ เออได้อยู่ได้อยู่
เนาะ
<laughs> รถพี่จะปักหัวอีกแล้วมัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
หรือพี่ไปจอดหาที่ฟาร์มดีกว่าปะ โอ้ พังพังพัง
มาฟาร์มกับน้องก็ได้
ประกันจะรับไปเนาะพังขนาดนี้ หาที่จอดก่อน
น้องว่า น้องว่าเปลี่ยนรถใหม่เถอะ
พี่ว่า เดี๋ยวนะ รถมันแรงอ่ะจอดไว้แถวนี้ก่อนแล้วกัน
<laughs>
รถแรงเกินแรงจัด เดี๋ยวหาอาวุธก่อน
ได้
เดี๋ยวรถแรงจะแหกเอา
ที่เธอไม่อยู่ ชีวิตเธอเปลี่ยนไป
<laughs> ทำไมฉันขำรถน้องฉันจังเลยวะ <laughs> รถกระบะแม่ <laughs> กระบะสิ่งน้ำหน้าวะ
เจอ XM8 ไหม
เออ
M8
เขาเล่นปืนอะไรอยู่เขายังไม่รู้เลยตอนนี้
ปาด
เขากำลังวิ่งหาปืนอยู่เนี่ยเขาอยากได้
เอาปืนอะไรไปเนาะ
AK มากเลย
นี่ไง MM อะไรวะ M อะไรล่ะ
XM8 หรือเปล่า ใช่ไหม XM8 หรือเปล่า
ใช่เหรอ
ไม่รู้
ปืนอะไรไม่ใช่นั่นมันลูกซอง
ไอ้ปืนปลาฉลามอ่ะ
มันลูกซวง ขโมยไปอันหนึ่ง
อะไร
พี่เห็นรถอันนี้ให้แกด้วยนะเนี่ย รถอยู่ข้างเนี้ย
เนี่ย รถสปอร์ตสองคันเลยเนี่ย
เนี่ย อามรถแกเนี่ยอามแกจะขี่รถพี่นะแล้วมันรถพี่นะเว้ย นี่ไงอามรถแก
นี่มากับน้อง
แกไม่เอาเหรอแกจะขี่กระบะซิ่งแกเหรอ กระบะซิ่งก็กระบะซิ่ง ปีกว่าซ่าน
ไปแล้วนะไปแล้วนะออกล่าแล้วนะ
ไปสิไปสิ ไปห่วย
มาแล้วมาแล้ว
อีกละ จะบีบแต่ทำไมเนี่ย แค่เสียงรถก็ไม่ได้ยินอะไรแล้วนะก็ยังบีบแต่อีกเหรอ มีอะไรเจออะไรเจออะไร
เจอเหรียญ
เจอเหรียญมาซ่าน
<laughs> เอาเก็บไว้ซื้อเผื่อมีคนเริ่ม
เราใช่ไหม
มี9 เหรียญแล้วนะมี9 เหรียญแล้วนะ
เฮ้ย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 มีคนขี่รถสีเขียวผ่าน มี <laughs> คนขี่รถสีเขียวผ่านทักทายทักทาย
เฮ้ยนี่ไงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเราข้างหน้าข้างหน้าเลยตามมันตามมัน
ไปไหนล่ะไหนล่ะเอา
นี่มันอยู่สะพาน
รถติดรถ
มันขี่สะพาน
ไปไปไปตาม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 พี่ตามด้วยไปไป
เขียวกับเขียวออกมาเขียวดิ เขียวกับเขียวตามมาดิ
เอาไปไปไป
นี่มันลงแล้วพี่เปิ้ลมันมาบงชุบ
เอาเหรอ เอามาชุบเพื่อนเหรอ
อ้าวกระเด็นเลย
อ้าว
น้องยิงกระเด็นน้องชนกระเด็นเลย เอียงวะ
อ้าม
นั่นไงไปเอารถสปอร์ตมาน่ะไปเอารถสปอร์ตมาน่ะเห็นไหมน่ะคันนั้นเนี่ยคันนี้นี่
เอาละ3 คันเลยเขาเนี่ย
ไปเราต้องขี่เหมือนกัน
อันนี้รถพี่
มามามา
สาวๆหนุ่มๆเออไปแล้วไปแล้วครับไปอ้ามขับไปก่อน เออไปไป เออรู้แล้วไป
ไม่มีโครงหรอไม่มีโครงหรอ
โอ้โหรถอย่างเร็ว
ไปไหนดีนะ
แถวพีคไหม
ขึ้นพีกันเถอะเรา
ไป
เลี้ยวแล้วนะเลี้ยวแล้วนะเฮ้ยมีคนยิงน้องเหรอ
ยิงหรือชนเอาดีๆ
ขอโทษ
<laughs> ชน <laughs> พี่ว่า
ไม่ได้
น่าจะชนโอ้โหแก รถอืดมาก
ไหลรถไหล
อะไรไหลไหลไหล
รถไหล
โอ้ยรถไหลรถไหลรถไหลไม่ได้ไม่ได้ขับเฉียงเฉียงอ้าว พังพัง
อุ้ยถอยไม่ได้
เอ้ยทำไมพี่นั่นไม่ได้วะมันต้องถอยหลังอย่างเดียวเลยเหรอ อ้าวไปกอดกันจูบกันอยู่นั่นแหละรถกันนั่นแหละเอาไปเร็ว
รถถอยไม่ได้อะ
<laughs> เบี่ยงไป เอาไม่ได้เหรอ มันมีคนชุบหรือยังไงว่าตรงนั้นน่ะทำไมมันบั๊กเหรอ โอ้ยกดตัวนี้อ่ะ ไม่ได้เลยเหรอ
กำลัง ไม่ได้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 
ทำไมแกจะชนรถพี่ เอาควันขึ้นแล้วทางนั้นอ่ะ <laughs> เอาไป
รถน้องกับคน
<laughs> แต่เนี่ยขึ้นจริงๆละ <laughs> น่าจะขึ้นจริงๆแล้วล่ะ น่าจะบั๊กละมั้งตรงนั้นน่ะ
เก็บของกันเดียวเฮ้ยมีคนชบกันอีกแล้วพี่เปิ้ลมามามา
ไหน ไหน
วงเดิมเลยวงเดิมวงเดิม
ใช่เหรอไม่ใช่มันบั๊กเหรอ
ไม่แน่ใจแต่ว่ามันขึ้นเมื่อกี้อ่ะ มีคนมีคนมีคนพี่เปิ้ล
อ่ะไปไปไปมีคนไปอยู่ไปอยู่
เอาอีกแล้วมันตั้งไอ้บอกกันน้องอีกแล้ว
เอ้ยชิบหายละ
อุ้ย มันเอาชุบกันเสร็จแล้วพี่เปิ้ลเอามันยิงมันช็อตมันช็อตมัน น้องล้มแทน
ไอ้ บ้าบ้าบ้าอยู่บ้านเดียวอ่ะบ้านเดียวอ่ะบ้านเดียว โอ้ยตายแล้ว
ขอโทษ
<laughs> บิ๊ก
<laughs>
<laughs> โอ้ย
เดี๋ยวน้องชุบอ่ะ
รถอุตส่าห์ออกมาใหม่ว่ะ โอ้โหไปทิ้งให้มันหมดเลย นี่ไงลงมาเก็บของตรงวิกพอดีเลย
ศพโคตรเยอะพี่เปิ้ลลงมาเก็บตรงนี้ก็ได้ศพเยอะมาก
เฮ้ย น้ำตาไหล
ดูดิพี่ เปิ้ลดูน้องลงมาเมื่อกี้ดูของ
เอาข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอออย่าเพิ่งขึ้นมานะเว้ยฉันชุบเสร็จก่อนตั้งไอ้วอลกันไว้ก่อน
เอาข้างหลังม่อนม่อนหลังหลัง
ฮะ
เอาไม่นะ
เออ ที่รักซุปเขาหน่อยที่รักซุปเขา ที่รักซุปเขา
เอามาอีกแล้วข้างหลัง <laughs>
มันจะฆ่าเขา นั่นไงกูว่าแล้วฆ่ากู ไอเวรเอ้ย
เอา
โอ้ย
ไม่นะ
ชีวิต
<laughs>